เอาค้างค้าง ค้างค้างสวัสดี Good morning ตื่นนอนกันหรือยังตื่นนอนกันหรือยัง สวัสดีค่ะดีเจกบนวพรเต่าทองนะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ กบก็มีกลเม็ดเด็ดพรายเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยออกกำลังกายแล้วแม่งปวดเมื่อยไม่ชอบเลย หรือว่าไปแบกหามมานะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะ สูตรเด็ดเคล็ดลับนี้กบได้มาจากคุณเจ้ ที่สนิทท่านหนึ่ง เขาเป็นชาวสวนค่ะ แล้วเขาบอกว่านี่เป็นสูตรโบราณโบราณนะคะ ที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคยังไม่มี 3G อ่ะ ยุคไดโนเสาร์ยังไม่ตายอ่ะ แล้วเขาก็กินกันมาโดยตลอดนะคะ โดยที่หายเป็นปลิดทิ้งสำหรับอาการเมื่อยทุกอย่างลงไปถึงระดับคลายเส้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาแม้แต่นิดเดียวเป็นสูตรธรรมชาติบำบัด เลิศมากเลยอ่ะ แต่ต้องดูนิดนึงนะว่าช่วงนั้นมะพร้าวแพงหรือเปล่า ทำไมถึงพูดเกี่ยวกับมะพร้าว ก็เพราะว่า มันคือน้ำมะพร้าวอ่อนนะสิคะคุณ สวัสดีคุณจิรัตน์วันนี้มาเผยแพร่สูตรนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายและดีต่อสุขภาพ แม่กบอ่ะเจ๊กิมกับป๋าจวบจะสอนเสมอว่าให้เราใช้ชีวิตเพื่อเป็นยารักษาสุขภาพ และให้เรากินอาหารให้เป็นยาเพื่อรักษาสุขภาพ ไม่ใช่ปล่อยให้สุขภาพพังแล้วกินยา และไม่ใช่ปล่อยให้สุขภาพพังแล้วพบแพทย์นะคะเราควรต้องดูแลตัวเองด้วยเป็นอันดับที่หนึ่งเข้าใจตรงกันนะจุดๆนี้ใช่ไหมคะ มา คุณเบญจวัฒน์สวัสดีค่ะ คุณทิติกรสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสูตรนะ กลเม็ดเด็ดพลายของชาวสวน เพื่อแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ โดยที่เราไม่ต้องกินยาเลย แล้วก็ง่ายมากคือมะพร้าวอ่อนเนี่ยสรรพคุณของมันก็รู้ได้อยู่แล้วว่าช่วยบำรุงสุขภาพในทุกๆส่วน ผิวพรรณนะคะ รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าอวัยวะภายในทั้งหมดนะคะ แล้วก็ สัญญาณเนี่ยเราขาดไป ต่อเลยละกัน ก็คือกินน้ำมะพร้าวเนี่ยจะดีมากๆนะคะ ในเรื่องของฮอร์โมนด้วยทำให้ผิวพรรณสดใสสวยงามผู้ชายก็กินได้ผู้หญิงก็กินดีโอเคป่ะ แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายระบบย่อยอาหารภายในระบบกระเพาะอาหารลำไส้ต่างๆนานามันก็จะดีโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นมันดีกับเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยดังต่อไปนี้ เทคนิคคือ น้ำมะพร้าวสด เปิดมา สดๆตะกี้นี้ แล้วบีบมะนาวลงไป นี่ บีบมะนาวลงไปฟึบ บีบลงไปหนึ่งลูกค่ะ เมื่อกี้พอดีกบบีบลงไปแล้ว บีบลงไปหนึ่งลูก นี่ หนึ่งลูก บีบ เอาบีบ บีบ บีบลงไปหนึ่งลูกนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วดื่ม ดูด สวัสดีเบนซ่า สวัสดีคุณดอน คุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสูตรชาวสวนค่ะ มะพร้าวหนึ่งลูกใส่น้ำมะนาวลงไปหนึ่งลูกสดๆนะคะ จะช่วยทำให้เราแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแทนยาคลายเส้นได้ เราจะได้ไม่ต้องกินยาทำให้ตับเราพัง กินอันนี้แหละดีต่อสุขภาพโดยรวม ก็เลยเอามาเผยแพร่บอกต่อ อร่อยอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ใครเคยกินน้ำมะพร้าวผสมมะนาวบ้าง ถ้าไม่เคยไปลองนะ เลิศ คือแบบมันได้ feel สดชื่นมากๆเลยอะ โอเค ไปแล้ว mission ต่อไปของกบนะคะ กบจะไปเรียนมวยไชยาอึสอึสแล้วกบก็จะต้องทำกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ย ให้มีความชัดเจนเป็นซิกแพคมากขึ้น เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปลองนะสูตรนี้มะพร้าวมะนาวค่ะ แก้อาการปวดเมื่อย อันนี้เป็นสูตรของชาวสวน ตั้งแต่ยุคจูราสสิกพาร์คยังไม่ตาย ไปลองดูนะ สวัสดี บ๊ายบาย